คุณอุไรพรถามว่าทำไมรถชนกันเพราะหิมะตก ก็หิมะตกเนี่ยมันมีคนบางประเภทซึ่งคิดว่าถนนเนี่ยไม่ลื่นไง คนบางประเภทซึ่งคิดว่าหิมะตกแล้วถนนไม่ลื่น คิดว่าสามารถขับได้ตาม speed เดิมได้ แล้วเวลาเหยียบเบรกเนี่ยรถมันจะเบรกให้ คราวนี้ถ้าเกิดคุณเคยขับรถในเวลาที่หิมะตก คุณก็จะรู้ว่ามันคนละเรื่องกับฝนตก จริง ๆ แล้วโดยสามัญสำนึกคนไหนซึ่งเคยจับน้ำแข็งก็น่าจะพอรู้ว่าเวลาน้ำแข็งอยู่บนพื้นเนี่ยมันไม่น่าจะไม่ลื่น เพราะฉะนั้นโดยสามัญสำนึกผมคิดว่าถ้าเกิดหิมะตกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเป็นหิมะซึ่งกำลังละลาย แล้วกลายไปเป็นสิ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า freezing rain หรือพูดง่ายๆคือฝนซึ่งเป็นหิมะซึ่งละลายและเสร็จแล้วบนผิวพื้นถนนเนี่ยมันเย็นจะเยือกพอที่จะกลายไปเป็นน้ำแข็งอีกรอบอะซึ่งเขาเรียกว่า freezing rain คือมันเป็นหิมะซึ่งกำลังตกลงมาตกลงกับพื้น อุณหภูมิมันไม่ได้เย็นยะเยือกหรือร้อนระอุ คือเวลาตกลงกับพื้นเนี่ยมันกึ่งๆ และเสร็จแล้วมันกลายไปเป็นพื้นผิวน้ำแข็ง นั่นคือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในเวลาที่คุณจะต้องขับรถยนต์บนท้องถนนในเมืองหนาว ก็คือช่วงเวลาซึ่งมีฝนตกหรือหิมะตก และเสร็จแล้วอุณหภูมิมันสลับไปสลับมามันอยู่ระหว่าง 1 องศาเซลเซียสลากลงมาถึงประมาณ 10 ติดลบ แล้วสมมุติว่าบนถนนมันเกิดมีน้ำแข็งนิดนึงแล้วลื่นเนี่ยแล้วคุณเหยียบเบรกเนี่ยนะฮะมันไหลเลยฮะมันไหลแบบที่คุณสามารถพลิกคว่ำได้นะฮะผมเคยเจอมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ขับเอง แต่ว่าเวลาเหยียบเบรกบน freezing rain เนี่ยโอกาสที่รถยนต์จะลื่นไถลตกไปทางข้างทางเนี่ยมีสูงมาก เพราะฉะนั้นเวลาหิมะตกส่วนใหญ่เขาไม่แนะนำให้ขับรถยนต์ คือมันแค่ไม่ปลอดภัย เพราะว่าถ้าจังหวะคุณไปเร็วเกินหรือเบรกไม่อยู่ ซึ่งโอกาสเบรกไม่อยู่สูงมากยกเว้นว่าคุณไปใส่ตะปู ไม่ใช่เอาตะปูไปตอกยางรถนะฮะ ไปใส่สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น stud ใส่ stud อะใส่เป็นระบบตะปูน็อตพิเศษเข้าไป ในตัวยางอะหรือไม่ก็ใส่โซ่ล้อมรอบยาง ยกเว้นซะว่าคุณไปเสริมอุปกรณ์เสริมแบบนั้นเนี่ยการขับรถในช่วงหิมะตก หรือช่วงมี freezing rain potentially มี freezing rain เนี่ยมันค่อนข้างอันตราย เพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วเวลาหิมะตกเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ออกไปนอกบ้านเลย ถ้าออกไปนอกบ้านในช่วงหิมะตกก็คือจะต้องไม่ขับรถยนต์ มันไม่เหมือนกับเวลาฝนตกแล้วคุณยังออกไปลันลาแล้วก็ไปเที่ยวได้นะฮะ เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยส่วนใหญ่เบรกมันยังทำงานปกติ ก็น้ำมันไม่เหมือนน้ำแข็ง ถ้าเป็นน้ำแข็งบนท้องถนนเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ขับรถ เพราะฉะนั้นเวลาหิมะตกเนี่ยโอกาสรถชนกันสูงมาก หิมะตกเนี่ยยังจำได้เลยในสมัยวัยเรียนเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาให้โรงเรียนระดับมัธยมและประถมหยุดกัน เพราะว่ามันมีปัญหาในการสัญจรไปมา คือมันไม่ใช่หยุดโดยที่ไม่มีเหตุผล คือมันเหมือนกับเวลาน้ำท่วมแล้วเด็กไปโรงเรียนไม่ได้ใช่ไหมฮะอันนั้นมีเหตุผลไงเพราะว่ารถมันลากสังขารตนเองผ่านน้ำท่วมไปไม่ได้ หรือไม่เด็กก็อาจจะเดินไปโรงเรียนไม่ได้ในพื้นที่ชนบทที่มีปัญหาอุทกภัย แต่ว่าในกรณีของประเทศที่หิมะตกเยอะอย่างสหรัฐอเมริกาหรือหลายประเทศในยุโรปเนี่ยการเดินทางสัญจรไปมาไปโรงเรียนไม่สะดวกเวลามีหิมะลงในช่วงฤดูหนาว แล้วมันเป็นเพราะเรื่องของรถยนต์เนี่ยแหละนะฮะมันลื่น แต่ส่วนใหญ่เวลาหิมะตกต้อง enjoy ด้วยการนั่งอยู่บ้าน แล้วก็ มองไปข้างนอก แล้วก็ดูทีวี เพราะว่าออกไปข้างนอกมากก็เดี๋ยวก็ไม่สบาย เอาจริงแล้ว Snow Day เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมยังจดจำว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะ จากแต่ละเรื่องซึ่งจดจำจากสหรัฐเนี่ย Snow Day เขาเรียกว่าเป็นวันที่หิมะตก แล้วก็แบบ it's a snow day ก็ you stay in อยู่บ้านไปแล้วก็ดูทีวี ไม่ต้องออกไปเพ่นพ่านมากนะฮะสัญจรไปมาเดี๋ยวก็มีอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นก็นอนอยู่บ้านไปแล้วก็ดูทีวี ดูอเมริกันฟุตบอลดูอะไรไปคุณเขมพัฒน์บอกว่าเอดริสเอลบาเหมาะกับบทสายลับ แต่ลุคไม่เหมาะกับ 007 เอดริสเอลบาที่แสดงใน Cyberpunk เนี่ย คือเป็นสายลับที่โคตรเท่ โคตร cool ดูพึ่งพาได้ แต่มันออกแนวเดนเซลวอชิงตันจาก Equalizer แทน ดูเป็นพ่อซึ่งพึ่งพาได้มากกว่า ดูไม่เข้ากับความเจ้าชู้เสเพลแบบ 007 เลย แต่ถ้าเล่นเป็น M แล้วไปบู๊กับ 007 ด้วยจะ work โอเค คุณเขมพัฒน์พูดถูก คือ 007 มันต้องดูเสเพลนิดนึง แล้วก็ต้องหล่อแบบ suave เพราะฉะนั้นถ้าอิดริสเอลบาเล่นเป็น character อย่าง M แล้วบู๊กับ 007 อาจจะพอไหวอิดริสเอลบาดูเป็นเหมือนบิดาซึ่งน่าไว้วางใจ ถึงแม้ว่า cool ถึงแม้ว่าเท่ แต่ว่าไม่ใช่แนวดูเสเพล 007 ต้องดูแนวเสเพลหน่อย โอเค งั้นเอาใครอะ เอาใครมาเป็น 007 อะผมคิดว่าคุณต้องตั้งโจทย์ก่อน ถ้าคุณอยากได้คนขาวก็มีให้เลือกเยอะ แต่ถ้าคุณอยากได้คนดำวันนั้นประเด็นก็คือว่า เราตั้งโจทย์ไงว่าถ้าจะเอาคนผิวสีมาเป็น 007อะไอคนที่เล่นลูปิงได้ปะมันดูนั่นไปมันดูแมนแมนตัวใหญ่ไปหน่อย คนที่เคยเสนอตนเองเป็น 007 เนี่ยแล้วถูกปฏิเสธคือ Puff Daddy นะฮะที่ติดคุกอยู่อะฮะชอนคมนั่นแหละอยากเป็น 007 เสนอตัวไปด้วยแล้วโดนปฏิเสธ ไม่น่าเชื่อเด็ดจริง ก็เอาเป็นว่าเขายังหา 007 ไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับเจฟเบโซสเป็นผู้ตัดสินมั้ง เพราะว่า Amazon ซื้อสิทธิ์ไปเนี่ยนะฮะ MCU มีคนผิวสีเสน่ห์แรงสุดๆ ก็คือ Michael B. Jordan ถูกต้อง Michael B. Jordan เนี่ยเสียดายมีบทน้อยหล่อเท่ระดับนี้อ๋อผมคิดว่าไม่ต้องกังวลฮะ Michael B. Jordan เนี่ยเป็นที่หมายปองของ Production Company Studio ใหญ่ในฮอลลีวูดอย่างมาก บทของการเป็นพระเอกนำในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะค่อย ๆ มีออกมา Michael B. Jordan ถูกมองโดยคนผิวสีว่าเป็นคนที่จะมาเป็นเบอร์หนึ่งต่อจากเดนเซลได้คนหนึ่ง เดนเซลถูกมองว่าเป็นดาราผิวสีที่ดีที่สุดแห่งยุค คือหมายความว่ายุคนี้ถ้าไม่มีซิดนีย์ปอยตีเอมันก็มาลงที่เดนเซลวอชิงตันเพราะว่าวิลสมิธเนี่ยมันกลายไปเป็น leading man ในแบบที่เป็น action star มากกว่า แต่ไม่ได้เป็น ดาราที่สามารถดราม่าได้เท่ากับเดนเซล แต่ว่าไมเคิลบีจอร์แดนเนี่ยถูกมองว่าเป็น potential next big thing นะฮะ คุณ Millions Ware บอกว่าเห็น River Phoenix แล้วนึกถึงบันเทิงฮอลลีวูดช่วงยุค 90s มาก ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่คงเป็นนักแสดงมากฝีมือรุ่นใหญ่คนหนึ่งจำได้ว่าเขาดังสูสีมากับ Keanu Reeves Keanu Reeves เด่นกว่าเรื่องรูปร่างหน้าตาแต่ River Phoenix เด่นกว่าเรื่องการแสดง River Phoenix กับ Joaquin Phoenix มาจากครอบครัว ฮิปปี้ที่เคยอยู่ในลัทธิ Children of God น่าจะมีวัยเด็กที่บิดเบี้ยวพอสมควรเลย เขาอาจจะอยู่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตนเองที่จะทำได้แล้ว Keanu Reeves เนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับ ก็เลยเป็นคนซึ่ง secure มากๆ Keanu Reeves เนี่ยเป็นคนซึ่งไม่มีปมเลย คือหมายความว่าเขาไม่มีปมว่าจะต้องพิสูจน์ว่าตนเอง มีชื่อเสียงโด่งดังหน้าตาดีรูปร่างดีกว่าคนอื่น ผมคิดว่ามันเชื่อมความมั่นใจในตนเองที่ตัวเขามีได้เนี่ย กับความที่ Keanu Reeves เนี่ยเป็นดาราที่นิสัยน่ารักที่สุด เท่าที่เคยมีมาในบรรดาซูเปอร์สตาร์ทั้งหมดเวลาแฟนๆ เจอนอกจอ คือ Keanu Reeves มันน่ารักในระดับที่ไม่ใช่แค่ถ่ายเซลฟี่ด้วย แจกลายเซ็นแต่ว่ามันน่ารักในระดับที่มันจะกดลิฟต์เปิดให้คุณด้วยนะฮะ แต่ว่าตอนนั้นจริงๆแล้วซูเปอร์สตาร์ซึ่งผงาดขึ้นมาเป็น heartthrob of all heartthrob เนี่ย ก็คือ River Phoenix นะฮะ River Phoenix แล้วก็แต่ว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะนะฮะ โตขึ้นมาในครอบครัวแบบแนวฮิปปี้แล้วก็ใช้ชีวิตออกนอกลู่นอกทาง ใช้ยาเสพติดเยอะ แต่ว่า River เองในวันนี้ก็มีทายาทนะฮะทายาทก็คือน้องชายของ River และนั่นก็คือวาคีน แล้ววาคีนเนี่ยก็ไปแต่งงานกับคุณหนูรูนี่แมร่าแล้วก็ได้มีบุตรออกมา แล้วตั้งชื่อบุตรเพื่ออุทิศให้กับ River